เมนูวันนี้ก้องเด็ดเลยใช่ไหมครับ
ของเด็ดเบครับนี่เด็ด
ไอ้ได้อะครับเด็ดไอ้ได้ครับ
<laughs> หยอดจับรูครับ
อ๋อเด็ด
พูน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  พูนพูน
โอ้ยิง
ทำไมนะ
ไอออฟฟิศ อ่าพูดไปแล้วก็ อ่าคือเลย ทำไมกะปิไปทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใส่ไปกับ กบเปื่อยเนื้อหมูข้าว เนื้อ ปรุงปรุงรส นะชู
แปลงหวาน
รวมแกง ครับเราก็ใส่หัวตีลงไปครับใส่ลงไป
ตุ๊ตาย
สุดท้ายครับใส่ใบ ชาพลู
จังกันนะ
เดี๋ยวมันเหนียวครับเดี๋ยวมันเหนียว เช้า
เรื่องจำเป็น